โอ้2 ล้านเลยอะโคตรแพงแทบจะจนเลยอะ <laughs> เงินอยู่1.4 ล้าน โอเคสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961 กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมในแบบที่มีชื่อว่ารถบรรทุกไทคูนนะครับผมนี่เป็นไงนะครับผมนี่ข้างหลังผมนี่รถบรรทุกนะครับแค่ผมเข้าไปปุ๊บก็ เรียบร้อยแล้วเข้าสู่ธุรกิจรวยอ๋อเกมค้างเหรอนั่นโอ้โหรถพยาบาลนะครับผมให้เขาไปก่อนนะฮะเข้าไปแล้วนะครับไม่ได้นะครับ อะไรต่อ เริ่มไงอะ จุดรับเงินปะอ๋อรถบรรทุกเราก็ขนไปเรื่อยๆของมันเองเหรอ เอาดิรายได้ของเราคือ7 บาทต่อวิเหรอ ดีรายได้มันขึ้นเรื่อยๆเลยเห็นไหม ซื้อหลังคานี่ซื้อหลังคาที่มีหลังคาแล้วรายได้เพิ่มขึ้น <laughs> หลังคารายได้เพิ่มเลยนะครับ แล้วเราก็ซื้ออะไรอะอะไรแจ็คอะไรอ๋อนี่ไงขุดเหรอคนที่ รายได้เพิ่มขึ้นแล้วธุรกิจรถบรรทุกยังไงครับเนี่ยเห็นรถบรรทุกสักคันเลยรถบรรทุกยังไม่มาตอนนี้นะ ไปได้นะ ก็ไหนๆแล้วเอา รถบรรทุกไหนรถบรรทุก แต่งนี่ ไปเลย เดี๋ยว600ได้เงินง่ายจังอะแบบนี้ โต๊ะเลื่อย โอ้โห ไป แพงนี่แพงข้างหลังมาแล้วเห็นไหม รายได้เป็นพันแล้วอ่ะ ต่อเติมผมว่าข้างนอกนี่ต่อเติมได้อีก อะ ไฟด้วยไง ไปแล้ว ได้ปีละ100 <laughs> แล้วหน้าปกเกมรถบรรทุกนะครับ โดนหลอกนะครับผม ดูของคนอื่นดิโอ้ยเขาใส่ตัวอยู่นะบางคนนะ มีเลยแล้วมันต่อ ข้างหรือเปล่าลองไปดูเขาดิ มีรายได้เยอะขนาดนั้นอะ อ๋อ เนี่ย โอ้ เฮ้ย ถนนแล้วอะ ก็ธุรกิจ ครับ God damn โคตรโหดเลย แต่ไม่มีรถบรรทุกสักคัน ดูของเราดิ เราเป็นแบบ บ้าๆบอๆอะไร เรา ให้เราไปเอาเงินก่อน ก่อนอื่นเราต้องขยายธุรกิจของเรานะครับผม รถบรรทุก รถบรรทุกเหรอ สภาพเราเป็นรถบรรทุกมากเลยรถ โอ้เป็นหมื่นละมี ฟิลลิ่ง ลองดูดิ ไปต่อ อะไรอีกไหม เฮ้ย ไปดิ กังหันลม เอ๊ะ กล่อง ละกล่อง ก็ ทำเงินได้เยอะขึ้นนะครับ เต็มละ ซื้อไม่หยุดแล้วอันเนี้ย โอเค ก่อน ไฟ เอ๊ะมีอะไรอีกไหม <coughs> เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มใหญ่ เริ่มใหญ่ ใหญ่เร็ว อ๋อ อะ เอาละ อาณาจักรเลย รายได้เยอะต่อวิเลยนะครับผม <chuckles> 500เลยครับ อ่ะ หลังคา หลังคา คา อ่างนะครับ อะไรอ่ะ ธุรกิจคนอื่นเขา เฮ้ย โอ้ <chuckles> มาละ ไป เอ้า หลังคาก็ซื้อไปแล้ว อ๋อ สร้างมันเหรอ โอเค ต่อไปหน้าต่าง อ้าว หน้าต่าง เอา ใหญ่โตละ พันต่อ ดูเงินดูเงินดูเงินครับคุณ เอ้าหายไปแล้วเดินไปใกล้เกิน ดูเงินมันขึ้นดีเห็นปะ คุณผู้ชมดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แป๊บเดียวอะเดียวหมื่นอะ ไป40,000กว่าไปเราเอาไปก่อน เราเหรอชิว ทำให้มัน วิละพันก่อนแล้วก็วิละหมื่นละแสนอะไรว่าไป เรื่อยนะครับ โอ้ เดี๋ยวลองดูอันนี้ดิ ทุก <laughs> บรรทุกมากนะครับ โอเค 1,200ต่อวิละแป๊บเดียวขึ้นแน่นอนปึ๊บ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 เลย ต่อไป ไฟ 8,000 นะครับ โคตรจะแพงเลยโอ้ผมมี 50,000 ละราคามันก็จะแพงเรื่อยๆนะผมว่านะมาก ที่มาแล้วเมื่อกี้แมวมากวน <laughs> โอเคมาแล้วก็เห็นไหมซื้อชั้นวางอ่ะ วางอีกอัน ทีละ 1,400 ละสบายๆชิวๆจะได้มีเงินกัน <coughs> เท่าไหร่ละ100,000ละปึ๊บ ขึ้นวิเนี่ยจริงนะรอมีเงินล้านหนึ่งแล้วมาซื้อว่าแบบเต็มเปี่ยมอ่ะอันนี้ง่ายหน่อยนะครับเกมนี้ใครที่เข้ามาลองเล่นก็จะง่ายๆอย่างนี้แหละตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นแบบมีรถบรรทุกให้เราเห็นนะไม่มีเลยนะครับ ไม่เลยมีเลยรถบรรทุกอะไร เฮ้ยแต่มันมีรถนะทำไมคนอื่นเขามีรถด้วยได้ไงชมเห็นปะรถอะหรือว่ามันจะเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วจะมีรถเหรอไปบ้านผมนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำบ้าอะไรเนี่ยโอเค 1,900 แล้วเฮ้ยเฮ้ยออกไปออกไปถึงเขาเนี่ย ไปกับมันแม่งเลย มันมีรถกันด้วยวะป้อม ป้อมไปเลย โอ้ โอ้ 300,000 กว่า ปีน้อยเลยนะครับอันนี้เพิ่มไปก็น่าจะเป็น2,000 นั่นไง ของหายากอะไรเปิดดิ 2,001 ต่อวินาทีนะครับผม เราจะได้ไอ้ รถเหมือนเขาไหม เดียวเงิน 300,000 คือหายแล้ว ตังค์หมดเร็วมาก การลงทุนไง ไปพอก่อน ตรงนี้สักหน่อย 2,700 ละชิวละ ว่าเดี๋ยวให้มันได้สักเยอะๆดีกว่าเดี๋ยวผมมากลับมาทำอีกรอบนึงนะ ก่อนว่าคนอื่นเขาจะมียังไง แล้วมันไปยังไงวะมีรถมีอะไร ได้รถอะไว้พวกนี้ เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันรอแบบผมทำทีเดียวเลยแล้วกันเงินเยอะๆเลยสักล้าน2 ล้านอะไรอย่างงี้ไปเลย เจอกัน let's go โอ้มาแล้ว2 ล้านกว่าแล้วเห็นไหม เก็บปุ๊บ เป็นอันดับหนึ่งอะ <laughs> เงินเยอะเลยเห็นไหมโอ้ยสบายสบายนี่แง่เลยเนี่ยธุรกิจมันจะมีรถมาจอดตรงนี้แน่นอนเลยหรือถนนเปล่าใช่รถหรือเปล่าไปดิ ไปกับพุ่มไม้เหมือนกันเหรอ มีถนนมีพุ่มไม้คนตัดไม้โอเคเมื่อไหร่จะถึงขั้นตอนซื้อรถบรรทุกอะชื่อเกมมึงบรรทุกเลยนะ เลยสักนิดเดียวซื้อแต่พุ่มไม้เนี่ย จังกับพุ่มไม้ จังจัง จัง ต่อไปซื้อ ฐานรากรถหรือยังรถได้ยังสร้างตึกอีกนะครับ อ๋อ ทีละหมื่นไปวีละหมื่นไปนะครับจากเงิน2 ล้านกว่าจะหมดแล้วเนี่ยการสร้างธุรกิจทำมันแบบใช้เงินเยอะนะครับผมหมดแล้วหมดแล้วละ5,000 2 ล้านหมดไวมากโอ้ยนี่มาอีกแกแรงหนาเนี่ยเฮ้ย ธุรกิจออกนะวะ <laughs> รถบรรทุกกี่โมงเนี่ย <laughs> บอกว่าเป็นรถบรรทุก เฮ้ย เท่าไหร่แล้ว โอ้700,000เก็บ แป๊บเดียวนะผม ไว ละ200,000โต๊ะ200,000การอีก200,000เราเร็วไง โอ้ย โอ้ทำได้ด้วยเหรอ โอ้ พอล็อก10 ล้านนะเกมนี้ดู ล้านครับเดียว เอางี้ดีกว่า รอมันให้มันแบบ เยอะๆเลยแล้วกันแบบว่าทีเดียวเลยเนาะ 3-4 ล้านไปเลยไปไหนแล้วไปรอนะแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา let's go เอาละเอาละลุ้น10 ล้านลุ้น10 ล้าน10 ล้านแล้วนะครับผมมี10 ล้านแม่งเลย <laughs> มี10 ล้านเลยเห็นไหมรอแบบหลักแสนนิดๆ บาย ห้องร้าน คิวไหม คิวหรือเปล่าไอ้น้อง เดียว หลักหมื่นอะไรว่าไป เห็นว่า เหลือเงิน8 ล้านอยู่นะครับ สบายหลอมๆฟาร์มเงิน ซื้อ กำแพง โรงงาน ไหนวะ เป็นโรงงานขัดไม้นะ แต่เขียนรถบรรทุกได้เถอะ แต่อ๋ออีกนี่ไง คนตัดไม้นะผม นี่ 7,000 ต่อวิแล้วนะผม พามาละหลังคา เมื่อไหร่จะให้ผมซื้อรถนะครับ <laughs> เฮ้ยนี่ไง รถตู้ไปเอาละ มีรถละ มาละ โอเค มี1 ล้านละ ล้านภายในแป๊บเดียว อะไรนะ รั้วเหรอ รั้วตรงไหนวะ อยู่ไหนอะรั้ว อ๋อ โน่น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 หรือเปล่า ใช่หรือไม่ รั้วโรงงานเหรอ อุ้ย ขาย600,000 พอ รั้ว2 ล้านเลยอะ โคตรแพง แทบจะจนเลยอะ <laughs> ยังอยู่1,400,000 ทีละ 8,000 แล้วเจ๊งละ จะประมาณนี้ไปก่อนแล้วกัน EP นี้นะครับผม เดี๋ยวมาต่อ EP หน้าแล้วกัน โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ที่ผมก็จะออกประมาณทุกวันนะผม พยายามจะลงทุกวันนะ ถ้าเกิดใครรอดูก็สามารถรอดูได้เลยนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรละ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม อย่าลืมกดซับด้วย